ผมมาคอนเสิร์ตนะครับผมที่เดอะมอลล์งามวงวาน
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่
จากงานมหกรรมผลิตภัณฑ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับผมผลิตภัณฑ์เด็ดจาก ชายแดนภาคใต้
ถูกต้องครับ
นะครับรับคำท้านะครับโอ้โหให้มาทำ Ice Bucket Challenge
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
และร่วมบริจาคด้วยครับ
อ่า
ท้ามาโดยคุณเก่งไกรวิทย์
ครับ
นะครับโปรดิวเซอร์ชุมทางเสียงทองและน้องต้าจตุรพัฒน์
ครับ
ค่ะ
นะครับเสือกลับใจ
อ่า
นี่และคุณดาวมะยุรี
ค่ะ
น่า
จัดให้ที่นี่เลยครับพี่นักแฟนเพลงเอาปรบมือหน่อย
อ่าปรบมือหน่อยนะครับปรบมือหน่อยครับ
เอาละครับ จัดให้เลยครับอ่าตรงนี้เลยชุดนักร้องกันเลยครับผม
โอเคค่ะ
อ่า
ฝากถือไมค์ครับโอ้โหน้ำแข็งด้วย
ค่ะเดี๋ยวถือให้ค่ะ
ตามคำท้านะครับตามคำท้า
ไม่ค่อยสบายด้วย
ค่ะ
เลยนะครับตอนนี้นะครับพร้อมกันนะครับอ่า
เอา พร้อมแล้วนะคะเอา
พร้อมนะครับขึ้นเก้าอี้เลยนะครับ
นับก่อนนะคะนับก่อนนะหนึ่ง
พร้อมห้าสี่สามสองหนึ่งอ้าวโอ้ย
สี่สามสอง
อ่า อ่า
ได้บุญนะคะ
อ่า อ่า
โอ้โหสุดยอด
อ่า
ทำไมเย็นอย่างนี้
อ่า
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
ครับผม
ยอดท้าต่อเลยค่ะ
ขอท้าต่อเลย
ท้าต่อท้าใครครับ
ครับท้า Ice Bucket Challenge ครับขอท้านายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทย
ครับ อ่า
พี่ทศพรหิมพานต์
โอเคแล้วใครครับ
โอเคใครคะ
และนักร้องสาวที่น่ารักครับ
ครับ
เป็นราวซ่งเหมือนกันไทยทรงดำครับ
ครับ
น้องอัมพรแหวนเพชร
อ่า
โอเคค่ะ
และนักร้องหญิงชั้นแนวหน้าของภาคใต้
ครับ
น้องดวงจันทร์สุวรรณี
เย้
โอ้เย
อ่า
รับคำท้าหรือเปล่า